ลบคำดูถูกคนดูยังมีที่ยืนนางเอกอายุเยอะรวมหกละครรักต่างวัยไร้คนด่าแม้อายุห่างกันหนึ่งรอบแต่เคมีเข้ากันจนอิน หนึ่ง มาดามดัน ละครช่องสามนักแสดงโดยพลอย เฌอมาลย์ บุณยศักดิ์และมาริโอ้ เมาเร่อมาดามดันมาดามพุซซี่เจดันแถวหน้าของวงการที่มีกฎเหล็กข้อหนึ่งว่าห้ามกินเด็กในสังกัดตัวเองจนกระทั่งได้เจอแน็กที่ทำให้เธอต้องแหกกฎเหล็กของตัวเองสอง Club Friday The Series ห้า ตอนความลับของห้องม หกทับสาม ละครช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นำแสดงโดยรถเมล์ คะนึงนิจจากสมิทธานนท์และต่อธนภพลีรัตนขจรเรื่องราวของครูสาวคนใหม่ที่พบรักกับนักเรียนหนุ่มในชั้นม หก ในโรงเรียนที่เธอเข้าไปสอนเธอจึงตัดสินใจลาออกจากโรงเรียนที่สอนอยู่และไปสอนที่อื่นแทนเพื่อที่จะรู้สึกผิดน้อยลงทั้งคู่ไม่เคยทะเลาะกันในเรื่องของอายุและวางตัวดีตลอดในระหว่างที่คบกันแต่ครูพิมพ์ก็ยังรู้สึกอายและกลัวคนรู้จักเห็นถ้าต้องไปเดินด้วยกันในสถานที่ท่องเที่ยวของวัยรุ่นอย่างสยามซึ่งครูพิมพ์ก็มีความรู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลาที่ทำให้ฝ่ายชายไม่ได้ใช้ชีวิตในวัยรุ่นเหมือนคนอื่น สาม ขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอละครช่องวันนำแสดงโดยแอฟ ทักษอรและต่อธนภพลีรัตนขจรเธอสูญเสียคนรักไปอย่างไม่มีวันกลับเขากลับมาเกิดใหม่ในร่างใหม่และนี่คือเรื่องราวปาฏิหาริย์รักต่างวัย สี่ จากศัตรูสู่หัวใจละครช่องเจ็ดนำแสดงโดยอ้ำพัชราภาชัยเชื้อและมิกทองระยะเธอซ่อนความเจ็บปวดใต้มาดนางพญาไว้ใจบทเพราะถ้าไม่มีอ้ำคงไม่รับง่ายๆแต่ทว่าค่ายนี้คุณภาพแย่มากข่าวโพลสีจีดจาดมากบทสนุกมากเปิดตัวดีแต่เราขัดใจสีภาพจริงๆแต่พี่อ้ำคือสวยละมุน ห้า การัดรักละครช่องสามนำแสดงโดยแอนทองประสมและเจมส์จิรายุตั้งศรีสุขละครเรื่องล่าสุดที่เพิ่งจะลาจอไปของช่องสามเรื่องราวของผู้บริหารหญิงสุดเนียบแอนเฮียบวัยสามสิบปลายๆที่ชีวิตคู่และเรื่องหน้าที่การงานพังลงจนมีเด็กฝึกงานหนุ่มน้อยเข้ามาช่วยทำให้จากอะไรที่แย่ๆกลับดีขึ้นความรักครั้งนี้จึงทำให้หัวใจฟรุงฟริงและวุ่นวาย หก เรื่องย่อ I Need Romance รักใช่ไหมที่หัวใจต้องการ สองพันยี่สิบเอ็ด หนุ่มรุ่นน้องอาลานอเล็กซ์หรือเต้าหู้นิวทิติภูมิโปรดิวเซอร์ชื่อดังวัย ยี่สิบเจ็ด ปีที่มีผลงานเพลงติดอันดับ เก้า ใน top chart ทั่วอเมริกามีความรักแสนมั่นคงต่อรุ่นพี่สาวสวยณใจหรือจุ๊บแจงแพนเค้กเขมนิจสาวมั่นแซบโสด Working Woman วัย สามสิบสี่ ปีผิดหวังเรื่องความรักซ้ำๆจนหมดศรัทธาในความรักข้างนอกดูแข็งๆแต่จริงๆข้างในเหงาเฝ้ารอคอยรักแท้สมัยเป็นเด็กจุ๊บแจงเคยได้ดูแลนายเต้าหู้ทั้งป้อนข้าวเล่นด้วยสอนเปียโนวาดรูปแต่เมื่อพ่อแม่ของเต้าหู้ย้ายไปอเมริกาเขาจึงต้องตามไปด้วยแต่ก็ไม่เคยลืมความรักที่เขามีต่อจุ๊บแจงผ่านไป สิบเจ็ด ปีอาลานได้กลับมาเมืองไทยอีกครั้งเขาจึงอยากตามหาจุ๊บแจง